นม
เอาหนมมาคะ เอาไหมลูกพี่ซูขอยางมัดผมอยู่ยูด้วยหมามีจะมัดผมให้อยู่ยู ใครกดทันคนนั้นได้นะคะให้แค่ร้อยฮอตแล้วเดินไปหา
นี่ นี่
ลินหนูอย่าทำอยู่ยูอย่าทำลูก นะ เราไม่ทำนะ ใช่ไหม นะ อันนี้ให้แค่ร้อยฮอตนะคะเดี๋ยวจะไปหาลิลลี่แล้วสำหรับใครที่อยากซื้อแชมพูตอนนี้แชมพูลิลลี่ขายดีมากห้าร้อยสิบเอาไปสองร้อยเก้าสิบห้ามบอกลิลลี่ ต้องอย่าเล่นนะ ห้ามบอกลิลลี่นะผมสวยมากนี่ยูจินก็สระกับแชมพูวันนี้นะคะตั้งเร็วลูกเดี๋ยวลุงเชิดมา ขอบคุณค่ะเอาขายแชมพูก่อน แชมพูบอกเร็ว
ปู
ใช้ดีมาก
พัน
หอมด้วยยืนก่อนเร็วเดี๋ยวมัดผมเดี๋ยวเดี๋ยวมามีอุ้มไปหานาลี่นะอย่าเดินไปเองนะ โอเคไหม เอายางมัดผมมาค่ะพี่สุ
ตัว
โอเคค่ะ
ตัว
โอเคค่ะเยอะๆอ่ะ
นาดูผม
ยูยูบอกว่าแชมพูให้แค่ร้อยคน หนึ่งร้อยบอกเลยลูก
ตัวผม
สระผม แค่ร้อยคนลูกบอกเร็ว
อาตอน
ร้อยคนแชมพูหอมไหม
ผม
หอมมากไหมคะ ยูยูชอบไหมแชมพูนาลี่อ่ะ
จบ
ที่สุดไหม ไหนดูซิทรงผม
อืม
ว้าว น่ารักมันมีชอบ คืนนี้ขึ้นเวทีไหม คืนนี้ร้องเพลงไหมลูก
ใช่
ใช่เหรอร้องกับใคร
เอ็น
ลี่แล้วก็ใครอีก
ปุ่ม
โฟนแล้วก็ใครอีก
ตน
ทนแล้วก็ใครอีก
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าร้องเพลงด้วยเหรอ
ปนตัว หมูตัว
ยูอย่าเล่นค่ะเดี๋ยวลุงเชิดมาลูก